ค่ะก็ขอสรุปวาระครม.ที่ได้ประชุมเมื่อกี้นี้นะคะก็มีเรื่องแรกค่ะก็ครม.เห็นชอบตามที่สภาพัฒน์เสนอนะคะในหลักการโครงการจังหวัดเพื่อฟื้นฟูซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคสาธารณูปการครอบคลุม ถึงคันกั้นน้ำถนนเขื่อนป้องกันตลิ่งและระบบระบายน้ำค่ะ ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในพื้นที่3จังหวัด ภาคใต้นะคะชายแดนได้แก่จังหวัดยะลานราธิวาสปัตตานีที่เห็นควรสนับสนุนจำนวน22โครงการนะคะกรอบวงเงินรวม 304.8 ล้านบาทค่ะ ขอโทษทีมเสียงมันก้องเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองด้วยอ่ะมันได้ยินใช่ไหม โอเค ขออนุญาตข้างหลังเงียบๆนิดนึงได้ไหมคะพอดีไม่ได้ค่อยได้ยินอะไรเลย เสียงมันสะท้อน โอเคค่ะโทษที เรื่องที่2นะคะครม.รับทราบและเห็นชอบตามสภาพัฒน์เสนอนะคะในหลักการโครงการของกลุ่มจังหวัดและจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะนั่นก็คือสงขลาสุราษฎร์ธานีชุมพรนครศรีธรรมราชและพัทลุงค่ะจำนวน23โครงการกรอบวงเงิน300ล้านบาทนะคะและเห็นชอบในหลักการของโครงการที่เป็นข้อเสนอของภาคเอกชนด้วยค่ะของกรอ.กลุ่มจังหวัดนะคะจำนวน12โครงการกรอบวงเงิน300ล้านบาทนะคะโดยให้ขอรับการจัดสรรงบกลางจากปี 2568 ค่ะโดยส่วนมากจะเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการกำจัดวัชพืชในทะเลน้อยการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงชุมชนและสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆค่ะก็จากที่เมื่อวานได้ไปดูพื้นที่มานะคะก็ได้ครม.ได้มีการอนุมัติรับทราบแล้วค่ะ เรื่องที่3ค่ะครม.อนุมัติตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอนะคะเรื่องการจ่ายช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 เพิ่มเติมนะคะแล้วก็ขออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 งบกลางเพิ่มเติมนะคะเป็นจำนวนเงิน 3,653.72 ล้านบาทตลอดจนอนุมัติพื้นที่ดำเนินการเพิ่มเติมในพื้นที่จังหวัดระนองซึ่งมีครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้จำนวน 405,969 ครัวเรือนค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของ GDP นะคะจากการรายงานตัวเลขการทางเศรษฐกิจนะคะในไตรมาส 4 ของปีพ.ศ. 2567 นะคะแล้วก็แนวโน้มในพ.ศ. 2568 โดยสภาพัฒน์นะคะ GDP ของไทยใน quarter 4 ปี 67 เติบโตขึ้นในเกือบทุกมิตินะคะแล้วก็ภาคลงทุนเอกชนนั้นหดตัวนะคะซึ่งปัจจัยที่สำคัญก็คือภาคของเอกชนเช่น SME นะคะมีสัดส่วนที่ มากนะคะแล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้ในธนาคารพาณิชย์ปกติแล้วเนี่ยก็ยังมีกำไรอยู่นะคะแล้วก็มีการปล่อยสินเชื่อที่ยังน้อยอยู่ซึ่ง SME นั้นเป็น 75% ของประเทศซึ่งเป็นส่วนใหญ่มากๆนะคะซึ่งการปล่อยสินเชื่อก็จะเป็นการช่วย SME ได้อย่างมากเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาค่ะเป็นระยะเวลาเป็น10 ปีเนี่ย การ improve การพัฒนาธุรกิจต่างๆของภาคเอกชนเนี่ย ก็ลดน้อยลงมันมีบางอุตสาหกรรมที่เก่าไปแล้วด้วยซ้ำเพราะไม่ได้เงินสินเชื่อในการพัฒนาตรงนี้นะคะก็ภาครัฐก็พยายามจะทำในทุกๆเรื่องเพื่อเป็นการสนับสนุนในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็กระตุ้นให้ภาคเอกชนมีการลงทุนเพิ่มเติมนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็อยากให้ ทั้งการคลังซึ่งเป็นของภาครัฐเองนะคะแล้วก็การเงินนะคะซึ่งก็ได้ทำงานประสานกันอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นเพื่อจะตอบโจทย์ตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อประโยชน์สูงสุดจะเกิดกับพี่น้องประชาชนนะคะเพราะว่าอย่างเงินเฟ้อตอนนี้เองก็ยังต่ำอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องร่วมมือกันจริงๆนะคะก็อันนี้ก็ต้องขอให้ทาง ท่านรองวันนี้ท่านรองพิชัยไม่ได้มานะคะเป็นของเรื่องของการคลังแล้วก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยต้องประสานทำงานกันอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อจะช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องนี้ค่ะในทุกส่วนมีส่วนสำคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอยู่ฝั่งเดียวไม่ได้นะคะต้องช่วยกัน นอกจากนี้ค่ะก็ขอสรุปเหตุการณ์ที่ได้ไปลงพื้นที่นะคะในจังหวัดพัทลุงแล้วก็จังหวัดสงขลามาค่ะจังหวัดแรกนะคะก็คือพัทลุงก็ได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเป็นที่ที่สวยงามนะคะมีเอกลักษณ์หลายแห่งรวมทั้งทะเลน้อยนะคะซึ่งมีความสำคัญอย่างมากใน เชิงนิเวศนะคะมีความหลากหลายแต่ก็มีปัญหาในเรื่องของวัชพืชซึ่งวันนี้ก็ได้สั่งการไปแล้วนะคะแล้วก็ให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพย์นะคะเร่งแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนค่ะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของสะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะคะก็มีในเรื่องของการ ทางเกษตรกรทางชาวบ้านก็พูดถึงเรื่องของไฟที่ยังไม่มีไฟที่ติดในถนนนั้นนะคะก็ได้มีการสั่งการให้ทางกระทรวงคมนาคมนะคะไปดูในเรื่องนี้เพิ่มเติมว่าติดไฟพัฒนาอย่างไรให้ยังอยู่ในเชิงอนุรักษ์อยู่นะคะเพราะว่าเป็นที่ท่องเที่ยวธรรมชาติจริงๆเป็นที่ที่ต่างชาติก็ชอบเช่นกันแล้วเราก็เห็นศักยภาพในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอันนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของพัทลุงเองนะคะ ก็ยังมีศักยภาพในการส่งออกกล้วยไปที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะก็เขาก็มาดูสวนของเรากันนะคะแล้วก็ รวมถึงทุเรียนสายพันธุ์ ภูบรรทัดนะคะซึ่งจะมีมูลค่าสูงนะคะก็จะมีการขอให้เกษตรทั้งกระทรวงเกษตรนะคะให้ความรู้เชิงวิชาการให้กับเกษตรกรเพิ่มมากขึ้นจะได้ปลูกผลไม้เหล่านี้ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ให้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยหาตลาดเพิ่มเติมให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ สงขลานะคะก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชม บริษัทไทยยูเนียนนะคะซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากในการส่งออกอาหารทะเลไปต่างประเทศแล้วก็มีการตั้งโรงงานในต่างประเทศมากมายนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นความสำเร็จที่เดี๋ยวจะคงจะขอโอกาสนัดคุยกันนอกรอบเพื่อจะให้แชร์ความสำเร็จนี้เผื่อรัฐบาลจะส่งเสริมอะไรต่อพี่น้องภาคเอกชนได้อีกนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเรามีในเรื่องของกุ้งค่ะที่ว่าการส่งออกกุ้งของเราลดน้อยลงอย่างมากทั้งที่ประเทศเพื่อนบ้านขึ้นอย่างมากเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ต้องหาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแล้วก็แน่นอนว่าคงจะต้องเพิ่มงบในเรื่องของการทำ R&D การทำวิจัยว่าทำยังไงให้เกษตรกรสามารถเลี้ยงกุ้งและสามารถเพิ่มการส่งออกของประเทศได้อย่างเยอะมากขึ้นอย่างน้อยๆกลับไปที่จุดเดิมที่เราเคยเป็นก็ได้นะคะอันนี้ก็ลดลงเยอะเมื่อวานก็ได้แชร์เรื่องตัวเลขกับภาคเอกชนก็รู้สึกว่ามีประโยชน์อย่างมากค่ะ เรื่องต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องที่เราได้พูดคุยกับกลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็หอการค้าของจังหวัดสงขลาค่ะในบริเวณเมืองเก่าสงขลานะคะได้รับข้อเสนอที่ดีมาอย่างมากค่ะก็จะเป็นการยกระดับการท่องเที่ยวของจังหวัดนะคะให้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะการท่องเที่ยวในเชิงเรือสำราญเพราะเรือสำราญเนี่ยก็จะนำนักท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะมี spending per head สูงเพราะฉะนั้นค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะสนับสนุนต่ออาจจะต้องมีท่าจอดเรือสำราญอะไรที่ มากไปกว่านี้พร้อมกว่านี้เรื่องนี้ก็ให้ศึกษาต่อไปแล้วก็จะต้องติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ และในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะดิฉันจะเดินทางไปที่ด่านศุลกากรสะเดานะคะเพื่อตรวจสอบความคืบหน้านะคะการเปิดใช้บริการของด่านศุลกากรค่ะแล้วก็จะส่งเสริมให้ร้านค้าชายแดนที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยกระดับขึ้นแล้วก็ทำเป็นเรื่องของ one stop service เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ขอเชิญคำถามสื่อมวลชนค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะอย่างเมื่อกี้สิ่งที่พูดไปในเรื่องของสินเชื่อคือรัฐบาลก็ต้องคุยกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะคะเพื่อร่วมมือกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยรัฐบาลก็พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจหลายๆอย่างอย่างตอนนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอย่างเช่นเอกชนที่ทำอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย ธุรกิจของเขาเองก็ไม่ได้ถูกพัฒนามากมายด้วยมันก็จะมีในเรื่องของสินเชื่อด้วยสถานที่ต่างๆก็ยังไม่ถูกพัฒนาอีกมากมายอย่างที่เรามาในจังหวัดต่างๆในครั้งนี้รัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยไปหลายจังหวัดก็เห็นเลยว่า มีอีกหลายที่ที่มีศักยภาพอย่างมากนะคะซึ่งเราก็ต้องเน้นย้ำว่าอย่างที่เคยบอกเสมอว่าการท่องเที่ยวไม่จำเป็นต้องเป็นเมืองหลักอย่างเดียวเมืองรองจริงๆก็สำคัญมากเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่รัฐบาลทำต่อนอกจากพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆตามนโยบายแล้วภาคเอกชนเองก็ต้องดูด้วยว่าการที่จะ ลงทุนเพิ่มในระบบทำได้อย่างไรบ้างซึ่งอันนี้ก็ต้องย้อนกลับมาที่ ทางเรื่องของการเงินเช่นกันนะคะที่ต้องทำเรื่องสินเชื่อ ค่ะ ค่ะ
คลังตั้งเป้า3ครับ
ค่ะอะไรนะคะ
คลังตั้งเป้า 3แล้วก็จะดันให้3.5
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้ค่ะที่อย่างตั้งเป้าของรัฐบาลเองคลังตั้งเป้าไว้3นะคะแล้วก็จะพยายามดันให้ไป 3.5 มันเหมือนกับเราจะ reach goal ของเรานะคะหรือว่าจะเป็นมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามั่นใจนะคะว่าในเดือนที่เหลือของปีนี้เราก็จะผลักดันกันอย่างเต็มที่และรวมไปถึงการพูดคุยกับทางธนาคารพาณิชย์ธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ต้องร่วมมือกันจริงๆแล้วค่ะ การลงทุนค่ะการลงทุนของจากต่างประเทศด้วยเช่นกันที่ตัวดิฉันเองไปพบปะ กับต่างประเทศมานะคะเราต้องดึงการลงทุนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเศรษฐกิจมันแย่มาเป็นพักใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการ ผลักดันทุกส่วนสำคัญมากเราไม่สามารถทำหนึ่งอย่างและเกิด miracle ว่าเศรษฐกิจดีทันทีเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันนโยบายภาครัฐจึงไม่ได้ออกมาแค่หนึ่งนโยบายเพื่อทำให้ GDP กระตุ้น นะคะเราทุกกระทรวงต้องทำเช่นกันอันนี้คือเอกชนก็ต้องช่วยด้วยมันเป็นทุกภาคส่วนจริงๆเพราะว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หรือเมื่อปี2ปีที่แล้วมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันในทุกๆฝ่ายค่ะ เราน่าจะมีไมค์ให้สื่อไหมคะไม่มีหรอ โอเคจากการที่นายกลงพื้นที่ ค่ะจริงๆแล้วการที่เราไปพบเจอในแต่ละจังหวัดนะคะก็ช่วยได้มากและในบางครั้งเนี่ย ในส่วนของท้องถิ่นเองนะคะก็เราก็ไปบอกไปพูดคุยว่าเราสามารถจบที่ในท้องถิ่นตัวเองได้ด้วยเพราะว่าหลายๆพื้นที่อะค่ะเขาก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ในท้องถิ่นซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วผู้ว่าทุกๆจังหวัดที่ไปก็พร้อมมากๆนะคะในการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วย เป็น facilitator ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเมื่อวานนี้ที่ไปเดินเล่นมาเองเนี่ยทุกคนบอกว่าอยากได้เรื่องของไฟมากขึ้นมหาดไทยเองเขาก็รับทันทีว่าเดี๋ยวเขาจะดูแลเรื่องนี้ในพื้นที่ท้องถิ่นให้จบเพราะจริงๆแล้วจริงมันมีชุมชนที่เข้มแข็งอยู่ตามจังหวัดต่างๆก็อยากให้พี่น้องประชาชนแนะนำได้เลยว่าคุยกับผู้ว่าแล้วก็คุยส่วนของท้องถิ่นเนี่ยจริงๆสามารถดำเนินการได้นะคะทางรัฐบาลเองก็ให้อำนาจของท้องถิ่นแล้วค่ะ
ท่านนายกค่ะอย่างเรื่องของแลนบริดจ์แล้วก็คาสิโนก็ประชาชนในพื้นที่เองก็ยังมีการคัดค้านต่อต้านอย่างวันนี้ก็มีการมาประท้วงคัดค้านต่อต้านนี่ค่ะเราจะทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ยังไงคะเพราะว่าตั้งแต่รัฐบาลท่านนายกเศรษฐาก็ปีกว่าแล้วประชาชนก็ยัง มีการคัดค้านไม่พอใจอยู่ค่ะกับเรื่องของแลนบริดจ์
นอกจากว่าที่เราจะ ให้รัฐมนตรีต่างๆนะคะช่วยในการที่จะอธิบายแล้วเนี่ยคงจะต้องมีการทำเวิร์กช็อปต่างๆในพื้นที่ด้วยซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลก็มองไว้อยู่แล้วนะคะว่าจะไปทำให้ประชาชนเข้าใจมากขึ้นว่าเมื่อเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยจะเกิดผลดียังไงบ้างแน่นอนว่าจริงแล้วอะค่ะการเปลี่ยนแปลง หลายๆครั้งเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่ามันต้องมีการปรับตัวหรือความเข้าใจกันเกิดขึ้นอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลเองค่ะที่จะต้องอธิบายให้ประชาชนเข้าใจว่าเป้าหมายที่มองคืออะไรและประเทศชาติจะได้ประโยชน์อย่างไรเพราะฉะนั้นก็เรื่องของม็อบเรื่องของการเดินต่างๆเนี่ยขอรัฐบาลเป็นผู้รับผิดชอบพูดคุยเองนะคะว่าจริงๆแล้วความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนสำคัญต่อรัฐบาลแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยการคุยการอธิบายให้เข้าใจการรับเสนอข้อเรียกร้องของประชาชนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นพร้อมในการเปิดรับแล้วก็พูดคุยกับทุกๆฝ่ายที่มีข้อเสนอแนะมาแน่นอนค่ะ
การบริหารบ้านเมืองรัฐบาลก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าสิ่งที่หลีกไม่ได้ก็คือเรื่องของการถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจตรงนี้ค่ะ ขุนพลต่างๆที่ยืนรอบข้างท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีมั่นใจไหมคะว่าทุกคนจะสอบผ่าน
โอ้โห คำถามของ ขุนพี่เขา แน่นอนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะในทุกๆของ กระทรวงเองนะคะก็มีการอัปเดตงานกันตลอดแล้วก็คิดว่าตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายใดๆนะคะที่มันอาจจะต้องมีการผลักดันมากยิ่งขึ้นนะคะก็ต้องผลักดันกันไปแต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะในการที่จะผลักดันนโยบายให้ออก นะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่า ทุกคนตอบตามระบบตอบตามกระบวนการจริงๆที่ทำ ไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ แน่นอนสิคะจะไม่เก็งข้อสอบเข้าไปตัวเปล่าว่าเดี๋ยวตกใจนะคะ
ท่านนายกคิดว่าจะโดนเรื่องอะไรเป็นหลักคะ คิดว่าจะโดนเรื่องอะไรเป็นหลักคะ
ไม่บอกค่ะเราจะไม่เฉลยข้อสอบก่อนนะคะ ค่ะขอเชิญ
ท่านนายกค่ะตอนนี้มีดราม่าในโซเชียลค่ะเรื่องอิสราเอลที่ปายอำเภอปายแม่ฮ่องสอนค่ะก็คือตอนนี้ มีประมาณหลายพันคนเข้าไปอยู่ในแม่ฮ่องสอนแล้วก็มีการสร้างโบสถ์มีการติดป้ายห้ามคนไทยเข้าอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนในพื้นที่เองเกิดความไม่พอใจแล้วก็ไม่เห็นด้วย
ค่ะท่านรอง
กลัวว่าถ้าบานปลายไปจะกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศเกิดขึ้นไหมคะเพราะตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะโทษทีพอดีตรวจสอบแล้วว่าไม่จริง นะคะถูกไหมคะพอดีตรวจสอบแล้วว่าไม่จริงเดี๋ยวประชาชนฟังแค่ตรงคำถามเดี๋ยวจะเข้มข้นตรวจสอบแล้วว่าไม่จริงถูกไหมคะ ค่ะเดี๋ยวสุดอาทิตย์หน้าเนี่ยท่านรองอนุทินจะลงไปดูในพื้นที่นะคะ
ท่านนายกครับนอกจากตอนทางเหนือแล้วยังมีทางกัมพูชานะครับเมื่อวานมีกรณีของคนกัมพูชาขึ้นไปร้องเพลงมันทำให้คนไทยหลายคนไม่สบายใจครับแล้วนายกมีแผนที่จะไปกัมพูชาเร็วๆนี้ด้วยจะต้องมีการพูดคุยเรื่องนี้ยังไงไหมครับ
อ๋อค่ะ เห็นแล้ว ใช่ค่ะ เรื่องนี้ไม่มีปัญหา เราได้คุยแล้วไม่มีปัญหานะคะพูดคุยกันในพื้นที่แล้วนะคะก็ไม่มีอะไรแต่ว่าไปคุยก็คงจะดึงเรื่องนี้ขึ้นมาคุยแน่นอนแต่คงเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้อยู่แล้วค่ะไม่ได้มีอะไร ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะแล้วก็แน่นอนว่า ครั้งนี้นะคะนโยบายที่มาในของจังหวัดต่างๆในภาคใต้ที่มาวันนี้นะคะก็จะผลักดันอย่างเต็มที่นะคะพี่น้องประชาชนที่ได้พบเจอกันเมื่อวานนี้ก็ขอให้สบายใจนะคะแล้วก็กำลังทำทุกอย่างนะคะอย่างเต็มที่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ร่วมมือกันทุกๆฝ่ายเพื่อช่วยกันผลักดันเศรษฐกิจของประเทศไทยไปพร้อมๆกันนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ